ข้อความน่ารู้จากพระไตรปิฎก 5. ภิกษุผู้มีกัลยาณศีล กัลยาณธรรม กัลยาณปัญญา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้มีกัลยาณศีล กัลยาณธรรม กัลยาณปัญญา ย่อมเป็นผู้เสร็จธุระอยู่จบพรหมจรรย์ในพระธรรมวินัย เราเรียกว่าอุดมบุรุษ 1. ภิกษุเป็นผู้มีกัลยาณศีล คือภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ มีศีลสำรวมในปาติโมกข์ ศีลที่สำคัญของภิกษุ สมบูรณ์ด้วยอาจาระและโคจร มารยาทและการไปแต่ในที่ที่สมควร เห็นภัยในโทษเล็กๆน้อยๆ สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย เธอชื่อว่า มีกัลยาณศีล ดังกล่าวมานี้แล 2. ภิกษุผู้มีกัลยาณศีลดังนี้แล้ว จะชื่อว่า มีกัลยาณธรรมอย่างไร ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ประกอบเนืองๆซึ่งการอบรมธรรม อันเป็นไปในฝ่ายแห่งการตรัสรู้37ประการอยู่ เธอชื่อว่า มีกัลยาณธรรม ดังกล่าวมานี้แล 3. ภิกษุผู้มีกัลยาณศีล กัลยาณธรรม ดังนี้แล้ว จะชื่อว่ามีกัลยาณปัญญาอย่างไร ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะ เพราะสิ้นอาสวะ ด้วยปัญญาอันยิ่งของตนในปัจจุบันอยู่ เธอชื่อว่า มีกัลยาณปัญญาอย่างนี้แล ภิกษุผู้มีกัลยาณศีล กัลยาณธรรม กัลยาณปัญญาดังนี้แล้ว ชื่อว่าเสร็จธุระ อยู่จบพรหมจรรย์ เราเรียกว่า อุดมบุรุษ